มีโอกาสก็ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ไปเที่ยวช่วงสงกรานต์เลยใช่ไหม
ใช่ครับไปเชียงใหม่มาครับ
คือวางแผนไว้นานไหมพี่เจมส์ต้องเคลียร์คิวกันไว้นานไหมคะ
ด้วยสงกรานต์เอ่อทุกคนมักจะหยุดอยู่แล้วด้วย ก็เลยเป็นเป็นช่วงที่ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนได้เที่ยวอยู่แล้วครับ
เออ
มันจะมีช่วง
เออ
gap เอ่อก่อนที่ละครเขาจะเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นช่วงที่เราได้เที่ยวทุกปีอยู่แล้วครับช่วงสงกรานต์
ค่ะ นานไหมได้เที่ยวนานไหมปีนี้
อาทิตย์หนึ่งพอดีครับก็พอๆกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะ
โอ้ เออได้หยุดยาว
ใช่ใช่เพราะคือมันจะมีเขาเรียกว่าคิวมันลงตัวพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
พอที่ทุกคนเที่ยวแล้วเราก็เราเราไปหลังจากที่ทุกคนเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับเรากลับหลังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เออทำไมถึงเลือกไปเชียงใหม่อะคะพี่เจมส์คะ
ใช่ คือเอ่อส่วนตัวน้องกับคุณแม่น้องก็ไปด้วย แล้วก็ทั้งทั้งสองทั้งน้องแล้วก็คุณแม่เนี่ยชอบไปเที่ยวเชียงใหม่
อ๋อ
ใช่ก็คือเราก็แค่
อ๋อ
ไปไหนก็ได้ที่ที่ที่เขาอยากไปอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยไปกับบ้านน้องเขาเลย
ก็ไปด้วยกันหมดเลย แล้วก็มีพี่อามีผู้ช่วยน้องอีกคนหนึ่งไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยขับรถขึ้นไปครับ
เออ อืมอ๋อเหรอเป็นรถทริปอย่างนี้เหรอคะ
เป็นรถทริปใช่ครับเพราะว่าส่วนตัวก็คือชอบชอบชอบนั่งรถไกลๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้ามีเวลานะคือ
อืม เออ
อยากอยากพอมีรถตัวเองไปเราก็แบบไปนู่นไปนี่ก็แวะได้ดูนู่นดูนี่ก็ดูได้ ระหว่างทางมันมี
เออ
story มากกว่าอะไรเงี้ยครับ
เออดูแลกันยังไงบ้าง
แสดงว่าเราก็เป็นสายตามเราก็เป็นสายตามใจแฟนเหมือนกันใช่ไหมคะเห็นบอกว่าน้องอยากไปแล้วก็พาไป
คือผมว่าในในพอมาอยู่ถึงตอนนี้ก็ตามใจทั้งกันและกันเขาก็ตามใจเรา
อืม
เราก็ตามใจเขาด้วยอะไรเงี้ยเขาอยากไปที่ไหนบางทีเออเขาเขาก็อาจจะไม่เขาจะไม่ได้
เออ
request นะครับ เราต้องบอกก่อนถามเลยว่าเอ้ยอยากไปไหนไหมครับอะไรอย่างเงี้ยอยากไปไหนก็จะก็จะไปเพราะถ้าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ถามเนี่ยเขาเขาจะไม่พูดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเป็น
อืม อืม
feel อย่างนั้น
พอได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วมันเป็นเป็นเที่ยวสไตล์เดียวกันไหมพี่เจมส์
เออ ก็พยายามให้เป็นสไตล์เดียวกันนะครับ แต่ในใน
เออ
พยายามไม่เป็นอย่างนั้น
บางวันบางบางวันถ้าเกิดสมมุติเขาอยากออกไป เอ่อไปกับแม่อย่างเงี้ยครับเราก็เราก็ให้เขาไปสบายๆเราก็อยู่อยู่อยู่ที่โรงแรมได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่รอได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าไปกันหลายคนเนี่ยมีผู้จัดการผมไปด้วยเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้ต้องรออยู่โรงแรมคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ เออ เออเออ
ใช่ก็คือพยายามให้เอ่อให้เป็นให้ทุกคนมีแบบมีความฟรีของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะอันนี้นี่เรียกว่าเป็นทำหน้าที่เป็นตากล้องให้น้องด้วยไหมคะในทริปนี้
จริงๆผมเป็นตากล้องให้น้องบ่อยมากครับ <laughs> ไม่ใช่แค่ในทริปนี้
<laughs> ถูกใจไหมเขาถูกใจไหมกับรูปที่เราถ่ายให้
ก็ผมว่าครึ่งๆอะครับ
เหรอ
รูปที่ถ่ายมาเนี่ยถ่ายมาร้อยอาจจะใช้ได้แค่
มี <laughs>
ใช้ได้จริงๆก็ห้าสิบพอพอไป
มี
edit ก็อาจจะได้แค่ยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
มีตีกันบ้างไหมคะเรื่องถ่ายรูป
ไม่ไม่ตีครับคือคือเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการถ่ายรูปมากเท่าไหร่ แต่ก็จำจากพี่ๆทุกคนแหละครับเวลาถ่ายรูปถ่ายยังไงก็เอาไปใช้ถ่ายน้องเขาบ้าง
เออ เออ
รูปลงหมดยังคะเนี่ย
อะไรเงี้ย รูปลงหมดหรือยังก็มีลงไปบ้างครับ แต่ไม่บอกดีกว่าว่ารูปไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าหลายคู่เขาจะชอบมีปัญหากันเรื่องแบบการถ่ายรูปให้นะแฟนถ่ายรูปให้เนี่
อ่า
ผมออกตัวไว้เลยว่าผมไม่ใช่มือโปรไงครับ
ยจะแบบ เอาบอกเขาไว้ก่อนเลย
เราเน้นกดเยอะๆเอาหรือเปล่า
ผมบอกว่าเราเราไม่เก่งนะ แต่เรามีกล้องเรามีนู่นมีนี่เราจะพยายามทำให้อะไรอย่างนี้
หรือเป็นเพราะหรือเป็นเพราะง่ายขึ้นเพราะรู้ใจกันอยู่แล้วว่ามุมนี้แฟนเราสวยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อาจจะมีส่วนหนึ่งครับ คือคนถ่ายก็
อ่า
มักจะมีเอ่ออะไรที่เราเห็นปุ๊บก็รีบถ่ายตอนนั้นเลยอะไรอย่างนี้ครับใช่ก็เป็นเป็นไม่ใช่อย่าเรียกว่าหน้าที่เลยเป็นเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขด้วยเหมือนกันครับ
อืมอืม
เรียกว่าพอเรามีคิวว่างก็จะ
เออ
อยู่ด้วยกันตลอด
ใช่ครับนอกเวลาผมว่างก็นอกจากจะให้เวลากับครอบครัวก็คือให้เวลากับเขาครับ แล้วก็งานแล้วก็ที่ไม่ได้ทำงานนะฮะแล้วก็เตรียมการในการทำงานด้วยอ่าใช้คำนี้แล้วกัน
เพื่อนๆมี
ค้นหาบ้างหรือยังเพราะเมื่อก่อนไม่มีแฟนไงก็จะอยู่กับเพื่อนอยู่กับเกม
เมื่อก่อนผมก็อยู่กับเกมอยู่กับกอล์ฟอยู่กับสัตว์เลี้ยงไงครับเพื่อนนะไม่ค่อยมี
เออ <laughs> เพื่อนน้อยอยู่แล้ว
มี มีแต่ว่าเพื่อนก็เจอกันบ้างครับแต่พอส่วนเพื่อนของผมส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศครับ
อ่า
เออ
แล้วก็ต่างคนก็ต่างแบบไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเรามีเวลาว่างอย่างที่บอกนอกจากให้ครอบครัวแล้วเราก็คือให้เขาด้วยครับ
ได้เจอครอบครัว
เออ
เราหรือยัง
หมายถึงน้องได้เจอครอบครัวผมหรือยังเจอแล้วครับเจอแล้วเราก็เจอครอบครัวน้องแล้วเหมือนกันฮะ
ใช่ เป็นไงบ้างคะ
เออเป็นบรรยากาศที่ดีครับง่ายๆสบายๆอบอุ่นเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าแบบเหมือนไม่ได้มีอะไรที่มันตื่นเต้นนะครับเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนแบบตื่นมาเป็นแบบนี้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทริปนี้อยู่ด้วยกันยาวคุณแม่น้องมีฝากฝังอะไรไหมคะว่าเออดูแลน้องดีๆนะน้องยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าคุณแม่คือคุณแม่เขาไม่ได้พูดกับผมแบบนี้หรอกคือคุณแม่เขาก็น่ารักกับเรามากแล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่านี่คือเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำคุณแม่ไม่ต้องบอกเราก็ทำอยู่แล้วครับ
อืม
แสดงว่าครอบครัวเข้ากันได้ดีใช่ไหมคะเจมส์
เออ
ผมว่า เข้ากันได้ดีครับคือหมายถึงว่าครอบครัวเพราะเราก็เข้าไปในทุกสถานการณ์ด้วยความแบบ open mind อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครอบครัวของเราก็เช่นกันนะครับคือพ่อแม่ผมพ่อแม่น้องก็คือ open mind แล้วก็ขอให้ตรงไปตรงมามีอะไรก็พูดกันตรงๆ
เออ
แล้วก็พูดจริงก็ทำจริงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองครับ
ไปรถทริปแบบนี้เจอปัญหาบ้างไหมพี่เจมส์รถเสียรถดับรถติด
ครอบครัวเราตก
ไม่ไม่เจอครับไม่เจอไม่เจอเลยครับ flow มากครับ
ไม่เจอเลยเหรอโฟล์มาก
flow มากก็คือผมไม่ได้ขับหรอกมีมีมีคนผู้จัดการขับให้ครับ
อ๋อ
ใช่ผมก็สบายผมก็นั่งอยู่หลังรถนั่ง
ถือว่าพี่อ่านตาโหลเลย
ผมก็ฮะ
<laughs>
เรื่องอาหารการกินมีปัญหา
ไม่มีเลยครับคือเขาเป็นคนกินง่ายมากๆบางทีเหมือนกันครับเหมือนเวลาเที่ยวครับถ้าไม่ถามเขาก็ไม่บอกว่าเขาอยากกินอะไรแต่เราจะรู้อยู่แล้วว่าเขาชอบกินอะไรเขาชอบไปเที่ยวที่ไหน
ไม่เอาพี่ เออ เขาชอบอะไร เออ
พอรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นบางทีเขาไม่ขอเราก็พยายามจัดให้มันให้มันตรงสเปคที่เขาชอบอะไรเงี้ย
เออแสดงว่าน้องพายเขาเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดใช่ไหมพี่เจมส์
เขาเขาจะไม่ค่อยพูดใช่ครับแต่คือเขาก็จะมีทิ้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็นไอเดียให้เราพอรู้ว่าเขาชอบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออแสดงว่าเราก็เป็นคนเป็นหนุ่มใส่ใจเหมือนกันเนาะเก็บรายละเอียด detail เนาะ
ใช่ครับสำสำหรับการเวลาอยู่กับเขาต้องทำอย่างนั้นนะเพราะว่าอย่างที่บอกเขาไม่ได้เขาไม่ได้มาบอกเราว่าเอ้ยฉันชอบกินอย่างนี้นะฉันจะไปที่นี่อะไรเงี้ยเราเราต้องเซนส์แล้วเราต้องพยายามเหมือนให้เขาให้เวลากับเขาแล้วก็ให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบบ้าง
เออ เออแล้วของเราล่ะน้องเขารู้ไหมว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อันอันนั้นเขารู้ครับเพราะว่าผมจะเป็นสายบอกเฮ้ยชอบกินอันนี้ชอบชอบทำ
บอกเลย
ไม่ต้องถาม
อย่างนั้น ไม่ต้องถามอะไรเงี้ยบอกอะไรเงี้ยครับใช่
เออ
เป็น feel แบบนั้นไปครับ
โอเคนะโอเคนะก็
พี่ๆสบายดีนะครับ
สบายดีครับพี่เจมส์
สบายดีร้อนค่ะลูกตอนนี้ลูก
อ่ะ
ครับโอเคครับ
สวัสดีครับทุกคน